เวลาขายถ้าตลาดบ้านเราเนี่ยถ้าไม่ใช่ตลาดส่งออกหรือว่าส่งเข้าโรงงานผลิตอาหารเนี่ยเราขายทั้งกิ่งอย่างนี้เลยครับทั้งก้านอย่างนี้เลยครับถ้าส่งออกหรือส่งเข้าโรงงานผลิตอาหารแปรรูปอาหารต้องเด็ดเฉพาะใบแต่ว่าราคาก็ต่างกันเหมือนกัน ข้อดีของการปลูกระยะชิดก็คือตอน1ไร่เนี่ยเราได้จำนวนต้นที่มากและต้นไม่ใหญ่เราดูแลได้ง่ายเก็บเกี่ยวง่ายเพราะฉะนั้นต้นมากต่อไร่ต้นมากเราก็ได้ผลผลิตมากตามด้วยเช่นกัน จริงๆแล้วที่ไร่เนี่ยปลูกพืชผักหลายชนิดส่วนใหญ่เป็นพืชผักล้มลุกก็จะเก็บเกี่ยวทุกๆ45วันหรือ2เดือนเหมือนกันแต่ว่าทุกครั้งที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเราต้องรื้อระบบทั้งหมดทั้งระบบน้ำแล้วก็ระบบแปลงทั้งหลายเราต้องไถใหม่ระบบน้ำต้องรื้อระวางใหม่ส่วนมะกรูดเนี่ยเราปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้ 6-8 ปีทั้งระบบน้ำทั้งระบบดินอะไรทั้งหลายเราไม่ต้องไปรื้อใหม่ถึงแม้ว่าเราจะเก็บเกี่ยวทุกๆ2เดือนเราก็เก็บเกี่ยวไปแล้วก็ให้ปุ๋ยให้ยาไปตามปกติเราไม่ต้องไปรื้อแปลงใหม่ไม่ต้องไปปลูกใหม่นี่คือจุดที่ผมมองว่าทำไมถึงต้องปลูกมะกรูดเก็บเกี่ยวไปได้เรื่อยๆจนกว่าต้นจะตายหรือว่าหมดสภาพไปซึ่งต่างจากพืชล้มลุกที่เราจะต้องรื้อเปลี่ยนระบบอะไรตลอดมันเป็นการเพิ่มต้นทุนขึ้นมาอีกเรามองว่ามะกรูดเนี่ย ต้นทุนระยะยาวมันจะต่ำเราอาจจะลงทุนมากในครั้งแรก เราก็เริ่มต้นจากการขึ้นแปลงเป็นร่องลูกฟูกนะระยะที่ 1.20 เมตรแล้วการปลูกระหว่างต้นเราปลูกที่50เซนสลับฟันปลาแล้วก็ระบบน้ำเราต้องวางระบบน้ำไปก่อนเลยนะครับวางระบบน้ำเป็นน้ำหยดหรือสปริงเกอร์ก็ได้วางระบบน้ำเสร็จแล้วก็เอาต้นพันธุ์มาปลูกโดยการเลือกต้นพันธุ์ที่มีสีเขียวไม่แก่กิ่งพันธุ์ที่ไม่แก่จนเกินไปนะครับเพราะมีผลเรื่องการเจริญเติบโตก็ใช้กิ่งตอนนะครับเราเลือกที่กิ่งตอนเพราะว่าหาง่าย แล้วก็มีราคาที่ไม่แพงจนเกินไปถ้าเป็นกิ่งชำเนี่ย ราคาจะค่อนข้างจะสูงกว่าแล้วก็หายากกว่า แล้วก็เราปลูกระยะชิดเนี่ยเราไม่นิยมใช้ต้นที่เพาะพันธุ์จากเมล็ดเพราะตรงนี้มันจะเติบโตช้าให้ผลผลิตได้ช้าแล้วก็มีหนามที่ยาวยากต่อการเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวทุกๆ2เดือนนะครับ45วันหรือ60วันตัดครั้งหนึ่งรายได้ดีกว่าการปลูกแบบเดิมก็คือเราสามารถควบคุมคุณภาพของใบได้ทำให้มีใบสวยน้ำหนักดีราคาก็ดีตามขึ้นไปด้วย1ไร่เนี่ยอยู่ที่ประมาณถ้าให้ผลผลิตเต็มที่1ไร่อยู่ที่ประมาณ800ถึง 1,000 กิโลในปีที่2นะครับปีแรกอาจจะได้ผลผลิตไม่มากแต่ก็ให้ผลผลิตที่ดีได้ในระดับหนึ่ง เวลาขายถ้าตลาดบ้านเราเนี่ยถ้าไม่ใช่ตลาดส่งออกหรือว่าส่งเข้าโรงงานผลิตอาหารเนี่ยเราขายทั้งกิ่งอย่างนี้เลยครับทั้งก้านอย่างนี้เลยครับถ้าส่งออกหรือส่งเข้าโรงงานผลิตอาหารแปรรูปอาหารต้องเด็ดเฉพาะใบแต่ว่าราคาก็ต่างกันเหมือนกันก็ถ้าพร้อมก้านนี่ราคาตลาดบ้านเราก็อยู่ประมาณสักเริ่มต้นที่ประมาณ25บาทพร้อมก้านนะครับก็หนักเอาเรื่องอยู่ให้ผมเลือกขายพร้อมก้านดีกว่าไม่ต้องเสียค่าแรงงานคนแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาอีกเราตัดเสร็จแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ บรรจุถุงส่งได้เลย